สวัสดีครับ พาทุกท่านมาชม การปรับพื้นที่นะครับ แล้วก็ เอ๊ะขณะนี้จะเปลี่ยนใจหรือเปล่าจะวิ่งหรือเปล่าตอนแรกจะวิ่งอยู่นะครับตอนนี้ล้มไปแล้วเดี๋ยว อ่าอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะนำเสนอว่า จะวิ่งหรือเปล่าแต่ดูการ ปรับพื้นที่ก่อนนะครับ อ่ามองไกลครับมองไกล สิบสามไร่ทำเป็นกระทงเดียวนะครับ นี่นาแถวบ้านผมส่วนมากจะทำเป็นกระทงเดียวหมดแล้วครับ ก็เวลาเขาเกี่ยวข้าวเสร็จ เขาก็จะมีการปรับปรุงพื้นที่นะครับวิ่งคะนาบ้าง แล้วก็ปรับพื้นที่บ้างนะครับ เจ้าของนามาบอกนะครับว่าตรงไหนสูงไหนต่ำแป๊บนึงไปไหนแล้วครับด้วยความไว้วางใจกันนะครับเคยใช้บริการกัน เขาก็จะไว้ใจไงให้ทำงานนะครับเพราะเราไม่มีอู้อยู่แล้วครับ อ่าจัดไปนะครับลากยาวๆวันนี้สุดหล่อมากับอาจารย์โบ้นะครับ ชิสุเกไม่มาซะแล้ววันนี้ ลากมายาวๆนะครับมาโปะไว้ชายกันนานะครับ ค่อนข้างจะต่ำมากเลยบริเวณนั้น ไม่ดันพักนะครับตอนนี้ดันรวดเดียวเลย อ่าชิสุไม่มาขับเองก็ได้นะครับ โอ้ลากยาวควันดำไปลงสีเลยอาจารย์โบ้เรา ก็เรียนเจ้าของนานะครับอย่าให้ดินเหนียวเลยเปลืองชั่วโมงนะครับเสียเวลาด้วย ไม่ค่อยได้งานนะครับ ยังไงก็ให้มาถ่ายตากให้แห้งสักหน่อยนะครับ นี่ดูการลากยาวๆนะครับ มาแล้วครับจานโบ้ลากยาวๆครับควันดำๆครับ นี่ครับดินอ่อนจะเป็นอย่างเงี้ย เปลืองน้ำมันด้วยเปลืองชั่วโมงด้วย อ่าฟังโบ สุดหล่อหอนนะครับ แม่วิ่งมันได้ใจครับ บอกแล้วครับไม่มีพังครับไอ้ไม่มีกลัวพังนะครับทีมงานนี้ เอาละครับอาจารย์โบ้เต็มใบนะครับ ดูควันนะครับดำๆครับ แม่แค่อ่านหน้าดินขาดจริงๆนะครับ วิ่งใส่มาไม่ลังเลเลย โอ้สุดหล่อถอยไปยาวเหลือเกินนะครับจะลากมาพักหรือเปล่า หรือจะโรยมาเลย อ่ายังเก็บด้านริมอยู่นะครับจานโบเรา โอ้ สุดหล่อลากยาวจริงครับท่านผู้ชม นู่นนะต้นมะม่วงอ่ะ ไม่พักด้วยลากยาวเลยครับ โอ้โห เอาแล้ว น้ำมันวนแน่ อ่าเริ่มโรยแล้วครับ บอกแล้วครับพื้นที่นี้อย่างยากนะครับ ทางมุมเนี่ย ต่ำตรงกลาง ต่ำ นะครับตรงกลางก็ต่ำทางต้นไม้สูง มาตรงนี้สูง บริเวณนี้ก็สูงนะครับเนี่ยเอาดินมานะครับเนี่ย สูงต้องอ่านให้ขาดนะครับวันนี้ ค่อนข้างจะยากหน่อย โอ้ สุดหล่อลากยาวครับ ไปเราไปดูใกล้ๆฟังโบหอนเพาะกันดีกว่า โน่นนะครับ โน่นนะครับสุดหล่อถอยยาวๆต้นมะม่วงเลยครับ อ้าวมาแล้วครับ ถอยไปยาวๆเลยครับ นาต่างระดับแบบนี้โอ้โหต้องอ่านให้ขาดนะครับ ทำให้ผมหลงรอยไปแล้วเนี่ยป่านนี้ <laughs> โอ้โหจำรอยแม่นจริงๆ สูงๆต่ำๆนะครับ ก็ดีไหมครับปรับพื้นที่ จะได้ดูสวยงามแล้วก็ การดูแลข้าวก็จะง่ายนะครับ เอามา ยาวๆไปเลยครับ อ้าวกลับทิศแล้วนะครับ อ่าดินอ่อนนะครับตรงนั้นดินอ่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่าจะสร้างวีรกรรมหรือเปล่า เห็นดินอ่อนไม่ได้นะครับวิ่งใส่เลย อ่าก็ต้องดันดินไปโปะไว้กว่าตรงนั้นมันอ่อนนะครับเอาดินไปโปะไว้วางไว้เยอะๆเลย เดี๋ยวจะไปติดลมเขาอีก พอคันนี้เห็นลมได้ที่ไหนครับวิ่งใส่เลย อืมอืมอืม มีการโยงงานยกกันเกิดขึ้นอีก แม่หอนเพราะดีจังเลย ไปเอาดินมาใส่ใหม่ดินอ่อนเดี๋ยวจะยุบเอา ติดลมอีก น่าจะ สับดินแล้วก็พลิกหน้าดินแล้วก็จะลากมาโปะไว้ตรงรอยนี่นะครับเนี่ยดูแล้วนะครับ ว่า หอยร้องหอยร้อง อ๋อเพราะดีจัง เอาละครับลากยาวไปทางนู้นแล้วครับที่เดิมครับ อ๋อยังไม่ได้ครึ่งเลยครับท่านผู้ชม เพราะว่าลากยาวนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงนี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบคุณท่านรับชม สวัสดีครับ